Feel แฟน เดี๋ยวตัวจริงเขาก็มาแล้วแหละ ตอนนี้กับข้าวเราก็มาแล้วนะเกือบชั่วโมงหนึ่งสงสัยไปไปฆ่าไก่อยู่สระบุรี เฮ้ยไม่เจอตั้งนาน อ้าว ก็เป็นหมาได้เหรอ เป็นหมาเลยจ้า เป็นหมาเลย สวัสดีครับพร้อมนะครับ วันนี้นะครับจะไปกินข้าวกับปอนนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวคือวันนี้ไปเจออเล็กด้วยหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆประมาณ หกเจ็ด เดือน แล้วก็เห็นว่าเลิกกับปอนไปแล้ว แต่ทั้งคู่จะมาเจอกัน มันเป็นยังไง อยากรู้ไหมเรื่องชาวบ้าน นี่ก็อยากรู้นะ <laughs> แต่ก่อนอื่นเลยเห็นหน้าฉ่ำๆอย่างเงี้ยวันนี้ครับใช้กันแดดตัวนี้นะครับ เอริสเห็นไหมเอริส เป็นกันแดดของน้องปอนเองนะครับ ราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะอยากหน้าฉ่ำวาวเหมือนครับนะครับ ก็ไปหาสั่งซื้อได้ที่ไลน์ที่ขึ้นไว้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราอ่ะไม่ได้เจออเล็กนานมากเลยนะ แล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า ทั้งช่องอ่ะไม่ได้เจอนานเลย เพราะว่าหลังๆนี่ทำกันกับปอนทำคนเดียวบ้าง ทำกับคนอื่นบ้างแต่ไม่มีอเล็กเลย เราไปดูอเล็กหลังจากที่ไม่เจอมา หกเจ็ด เดือนกันครับ อืมโป๊ะเลยแอบดูใครอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังจะไปเซนลาดไปหาอะไรกินกัน
ใช่ค่ะ feel อยู่เมืองนอกค่ะอยู่เมืองนอกอยู่เกาหลี
เสื้อผ้าแขนยาวทั้งคู่เลย แล้วตอนนี้แดดร้อน
จริง
ร้อนเวอร์
หลอนมาก
อันนี้คือกินข้าวนะครับทุกคน ข้าวเป็นน้ำแก้วหนึ่งเลย เย้ feel แฟน เดี๋ยวตัวจริงเขาก็มาแล้วแหละ
อืม จะอาบน้ำยัง อืม จริง
มาไหมสรุปว่าเล็กอะ ฮะปอน หายแล้วหายแล้วหายแล้ว ปวดขี้เหรอ
ตัว ไม่ตอบเขาว่า ไม่เอา ขอโทษค่ะ
ขอโทษเรื่องอะไร
ตัวเอง โอเค เย่มา น้องบอกรอ เดี๋ยวโอนตังไป สองแสน เย่ ขับรถมา
อันนี้เราแกล้งปอนนะครับทุกคน ชัดไหมประมาณว่าอเล็กจะไม่มาไงก็เลยบอกว่าเอ้ยแกล้งปอนว่าไม่ต้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวอเล็กจะมาเซอร์ไพรส์ทีหลัง อันนี้กับข้าวเราก็มาแล้วนะครับดีใจมากเลยเพราะว่า เกือบชั่วโมงหนึ่งสงสัยไปไปฆ่าไก่อยู่สระบุรี อืม อืม
ไก่อยู่สระบุรี
อืมเหม็นไหม้มากอีก
จริงเหรอ
จริง ครับ จริงไหม
ไม่
สีเหมือนเป็นสีเหมือนเป็นไข้หวัดนกอะ
One hour later.
โอ้ยไม่เจอต้องนาน เปิดกล้องทำไมก่อน อ้าว เป็นหมาได้เหรอ เป็นหมาเลยจ้าเป็นหมาเลยเขาไม่สนใจกูแล้วเป็นหมาเลยจ้า เขาไม่สนใจกูแล้วเป็นหมาเลยจ้า
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นานๆนะ มีเบื้องหลังหมดเลยนะตอนทะเลาะกันตอนดีกันมีเบื้องหลังทุกคลิปทุกโฟโต้เลยนะ นานๆนะ <laughs> หวานเนาะไม่เจอกันนานหวานอะไรต้องไปตัดผมแล้วนะอะไรผมยาวแล้วนะ
เสื้อมัน อยู่บ้าน
เอาทรงเอาทรงอะไร
Skinhead
เลิศ ฟาดไป
หูเปิดผมก็ไม่ได้ไม่ได้
ถักไปเลยอะผม
เฮ้ยทรงนั้นไงทรงอะไร
ผมคนข้างรักหนึ่งอัตราได้ข่าวว่าสตได้ได้ข่าวว่า story up ไม่พักเลยนะ
มาม่า
ไม่สนใจกูเลย <laughs> เสียงเข้าไปในกล้องนานหรือยัง มีอาหารอะไรบ้างไหนสั่งสิเพชรดีกีมีหรือเปล่าให้พี่กินหน่อยเร็วอาหารหมาอะไรอีก
สั่งให้น้องไม่เอาเผ็ดเลย
ไม่ใส่พริกเลยหรือว่าใส่พริกนิดนึง
วันวันหนึ่งวันเม็ดอะ
วันเม็ดใส่พริกไหมหรือไม่ใส่พริกอเล็ก ไม่ใส่เลยเน้นปลาร้าพอ
A few moments later.
ตอนนี้พาเล็กมาตัดผมนะครับก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดอวกาศ อะไรจะไปผ่าสูออกแล้ว เอาทรงแบบประยุทธ์ไหมอเล็ก <laughs> ตอนนี้มาเลือกทรงผมให้อเล็กนะครับ
โอเค เสร็จประมาณนี้
ทรง
เปิดด้านข้างนะคะ
เอาทรงแบบประยุทธ์เปล่า
ว่า ตัวใครตัวมัน
<laughs> กี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้ว
ข้างหลังมันห้อยไปนิดนึงเนาะ
เอาออกค่ะ
เอาออกเนาะ
<laughs> นึกว่าจะโชว์เดี๋ยว
ไม่เอาลากไป
โป๊ะหน้าเนี่ย อุ้ยเริ่มดูเป็นคนแล้วว่า กลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วดีใจด้วยนะ ตอนนี้เราก็รอคุณอเล็กตัดผม
คุณชาย
นานมากเลยอะเราแอบช้อปปิ้งเราก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวงอน
เดี๋ยวงอน
แต่ความรักอะพาพี่ไปซื้ออาหารหมาก่อนได้ไหม ชั้นล่างสุดอะท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอะมีอาหารหมา ไหนยืนตรงๆยืนตรงเฮ้ย หล่อเสยเสยเสย
เตง
อ๋อเขาหล่อขึ้นหรือเปล่า ตัดแล้วเป็นคนเลย หลังจากที่เราตัดผมแล้วพวกมันก็ไม่สนใจฉันเลยจ้ะพวกมันก็ไปสวีทกันสองคนเนาะอืม แม่นี่ เราอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรแล้วก็จะสดๆไปเรื่อยๆแล้วกัน เห็นไหมมันไม่สนใจท็อปเลยดูดิมันก็อยู่ข้างหลังกันสองคนอะ ขนาดมีกล้องแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่สนใจ เอาสิเอาให้เต็มที่ อยู่ขั้นตอนการจ่ายเงินครับ รอบนี้ก็นานๆนะสู้ๆนะติดตามผลงานอยู่นะมีโฟลเดอร์อเล็กโฟลเดอร์ปอนแยกนะบอกเลย <laughs> เนี่ยก็คือแบบ พี่ก็เหมือนอากาศเลยอะเนาะพอคืนดีกันพี่ก็เป็นหมาเลยดีใจจัง เย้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  ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด กด กด อะไร กดไปแล้ว อุ้ยทำไมปิดคลิปอย่างเงี้ย เบื่อพวกมีแฟนว่ะอย่าให้มีนะ บอกเลย จะหวานกว่านี้